อ่ะไม้สรุปเราเป็น mentor เราเป็นพิธีกรหรือเราเป็นล่ามในรายการ
เออเป็นทั้งสามอย่างครับ เป็นทั้ง mentor พิธีกรแล้วก็ล่ามครับผม
เออเออจริงๆมันต้องสวิปยังไงบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้ติดต่อไปเป็น mentor อยู่ดีก็เป็นพิธีกรแล้วก็ เป็นล่าม เป็นล่ามด้วย
จริงๆเอาผมมาเป็นเครื่องแปลภาษาจริงๆ
เออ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 
ก็รับหลาย job ครับผมรับหลาย job
จริงๆมันต้องแยกสติยังไงบ้างเพราะว่ามันจะต้องแปลให้แจ็คสันฟังแปลเป็นนู่นนี่นั่น
แยกสติไม่ได้ครับเพราะจริงๆไม่มีสติตั้งแต่แรก
แต่ดูเรา joy นะในรายการ
คือจริงๆอย่างที่ผมบอกแหละจริงๆเรามีเรามี part ที่เราซีเรียสเนาะแล้วก็เรามี part ที่เรา joy มันก็ต้องแบ่งๆกันอยู่ที่ว่าเขาจะตัดเอาไหนไปใช้มากกว่า
แต่สิ่งที่ตัดมาก็คือ
joy ทั้งนั้นเลย
จอยหมดเลยไม่มีซีเรียสเลย
ไม่มีซีเรียสเลย
เอ่อ
ก็จริงๆก็มีซีเรียสนะ แต่ว่าก็คือส่วนใหญ่ part ที่ตลกคนอาจจะชอบมากกว่าอะไรเงี้ย
ใจการเป็น mentor นะ
เออผมขอไปเป็นนักแสดงเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ
ทำไมอ่ะอยู่ดีก็ว่าแขวนนวมเลยเหรอ
แขวนนวมเลยแขวนนวมเลยเป็น mentor จริงๆก็เหนื่อยนะเพราะว่าเราเรา เราไม่ใช่แค่ว่าเรามานั่งคอมเมนต์เขาอย่างเดียวในเรื่องของการ performance เราต้องดูแลเรื่องของสภาพจิตใจเขาด้วยเพราะว่า เราต้องประเมินแบบเป็นทีละคนทีละคนอย่างเงี้ยว่าตอนนี้สภาพจิตใจของน้องคนนี้เขารับได้มากแค่ไหน ถ้าเขารับไม่ได้เราคอมเมนต์แรงเกินไปก็อาจจะส่งผลกระทบก็ต่อ เอ่อจิตใจเขาในการ performance หรือว่าอะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็ไม่อยากที่จะเอ่อไปทำให้ความพยายามของเขารู้สึกว่าเขาแบบไม่เก่งหรืออะไรเงี้ย ใช่
ด้วยความที่เราก็เป็นคนอ่อนไหวด้วยเราก็รู้สึกว่าถ้าพูดเยอะไปเดี๋ยวเขาจะ
ใช่ด้วยความที่เราก็เป็นคนที่ ก็มีความเคยมีความ sensitive ในตัวอะไรเงี้ยเราก็จะจะค่อนข้างที่จะเข้าใจน้องๆอะไรเงี้ยครับผมก็ส่วนใหญ่ผมก็จะเป็น mentor สายที่เขาเรียกว่าอะไรอาจจะ เน้นเรื่องของการดูแลสภาพจิตใจเด็กๆมากกว่า
อืมแล้วอย่างวันนี้ต้องตัดสินแล้วเราต้องร้องไห้ไหมเพราะว่ามันจะมีคนที่ได้ไปต่อกับอีก
เออถ้าร้องไห้ผมคงร้องไปตั้งแต่ตอนแรกๆที่คัดออกคัดออกแล้วครับผมแต่ว่า รอบนี้คือเอ่อผมคิดว่าน้องๆเนี่ยก็คงทำใจมาประมาณหนึ่งแล้วคือทุกคนเนี่ย ก็คงคิดว่าไม่เป็นไรถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เดบิวต์แต่ว่าอย่างน้อยๆเพื่อนของเขาได้เดบิวต์มันก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ถือว่า เขา happy กันแล้วอะไรเงี้ยครับผม
อืม
แล้วพี่ไมค์พูดถึงน้องๆเก้าคนที่จะได้เดบิวต์ที่คิดว่าเดี๋ยวจะต้องเออหลังจากนี้ต้องเจออะไรยังไง
หลังจากนี้ไปมันจะต้องโลกแห่งความเป็นจริง
ก็ถึงน้องๆที่กำลังจะได้เดบิวต์ทั้งเก้าคนนะครับสู้ๆนะครับ วงการนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ง่ายแล้วก็เอ่อ ไม่ได้ไม่ได้ โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปยังไงก็อยากจะให้ พยายามผ่านพ้นช่วงเวลาเหล่านั้นไปให้ได้แล้วก็เอ่อ เอาความฝันของตัวเองตั้งเป็นหลักแล้วก็ passion ของของตัวเองตั้งเป็นหลัก แล้วก็สู้ต่อไปแล้วก็จะคอยเป็นกำลังใจให้น้องๆทั้งเก้าคนครับ
อ่ะแล้วเรามีอะไรจะพูดถึงเตนกับเจฟไหมเพราะว่าเขา เอาเราเป็นไอดอล แล้วภาพมันก็เปลี่ยนไปเลยจากการที่เราแต่งตัวแบบเป็นกระต่ายน้อยนู่นนี่นั่นเออเรามีอะไรจะบอกเขาสองคนไหมว่าเปลี่ยนไอดอลไหมหรือว่าเปลี่ยน
คือ เออจะจะว่าไงดีคือจริงๆวันนั้นเนี่ยเออ ไม่รู้คิดอะไรอยู่เหมือนกันก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรเลยอะไรเงี้ย
เออเออจริงๆไมค์กดดันมารู้ตอนแรกเลยไหมว่าเขาชอบเรามาตั้งแต่ เออทั้งเตนทั้งเจฟอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ทราบเลยครับไม่ทราบเลยครับ
เขาบอกว่าเขาติดตามพี่ไมค์มาตั้งแต่เด็กแล้ว
ไม่ทราบเลยครับอย่างอย่างอย่างเจฟเนี่ยเขาบอกเขาดูอุบัติรักข้ามขอบฟ้าแต่ว่าเขาบอกเขาดูดูเต้ยจรินพร
เออ เออ สรุปเขาชอบคุณเต้ย
ช็อต feel มากไม่ใช่ไม่ใช่ก็เขาบอกว่าเป็นไอดอลอยู่แต่ว่าผมก็แบบว่าเฮ้ยจริงเหรออะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยคือเออเจฟกับเต็นเป็นไอดอลผมละ
เออ
ใช่ใช่ใช่เอาไฟดับ
อ๋อ แล้วอย่างแล้วใคร
ใครเตะไฟคะ
เออใครเตะไฟครับ
แต่ได้อยู่ออร่าเรานี่ต้องสว่างอยู่อะไรอย่างเต็นน่ะเขาชอบเราตั้งแต่เบา
อ๋อไฟระเบิด ตั้งแต่เบ้าเลยเหรอครับ
ใช่เขาบอกนั้นเลย
เออ
น้องเขาเกิดทันเหรอ
ทัน
ทันใช่ไหมยังทันอยู่ก็ดีใจมากครับผมแต่ว่าตั้งแต่พอเข้ารายการมาเนี่ยก็รู้สึกว่า น้องๆเนี่ยกลายเป็นไอดอลเราแล้ว แบบอยู่ๆผมก็อยากจะร้องเพลงให้ให้เก่งเหมือนเจฟอยากเต้นให้เก่งเหมือนเต้นอะไรเงี้ยครับผม
แสดงว่าเราก็เรียนรู้จากวิชาเขามาบ้าง
เรียนรู้ลอกมาเลยดีกว่าครับ
ลอกเลยเหรอ
อ้าวผมมีผมมี cover เป็นน้องเจฟนะ
ยังไงยังไง
ก็มีมี season หนึ่งที่ผมเอาผมมาต่อผมยาวๆเลยก็เป็นเจฟไปเลย
แต่ดูจะดู
เป็นคอสเพลย์ผมคอสเพลย์เป็นเจฟ
อย่างในปีนี้เราจะได้เห็นผลงานอะไรไหมต่อจากรายการนี้บ้าง
โอ้โหแล้ว ผลงานแต่ละอย่างก็เป็นความลับทั้งนั้นเลยอ่ะ
พูดไม่ได้
พูดพูดไม่ได้
อ่ะ
ใช่อ่ะ ยังไงดีพี่หรือว่าเราอัปเดตทีหลังไหม
ไม่ถ้าพูดไปก็ปรับเงินไม่เกี่ยวกับพี่
เอ่อเอ่อ โอเคคิดก่อนว่าจะพูดยังไงดี ตอนนี้กำลังจะเป็นโปรดิวเซอร์ครับผมกำลังจะทำซีรีส์ครับผมแล้วก็มีขึ้นโปรเจกต์อยู่ประมาณ สองสาม โปรเจกต์ถ้าใครที่จะสนใจที่จะ invest กับโปรเจกต์ของพวกเราก็ พวกเราอ่ะ หลุดอีกแล้ว หลุดว่ะเดี๋ยวนะ เอ่อหมายถึงว่า
ไม่ทันแล้ว
โอ้ หลุดโป๊ครับเอ่อหมายถึงว่าถ้าใครสนใจที่จะ invest ก็ติดต่อมาได้ครับผม
อ่ะก็ติดตามในปีนี้ครึ่งปีหลังหลังสงกรานต์เจอกัน
ไม่ใช่ครึ่งปีหลัง เดี๋ยวใกล้ๆแล้วเนี่ยครับไม่กี่เดือนเนี่ยครับ
อ่าโอเค
คิดว่าที่ไทยครับที่ไทย พี่อย่าถามเยอะดิมันแบบหลุดหลุดเร็วหลุดง่ายก็รู้ว่าผมแบบ
สรุปพรุ่งนี้ โอเค
ไม่ใช่พรุ่งนี้หรอกแต่ว่าเดี๋ยวเร็วนี้ครับยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับครับ
ครับอ่ะพี่ไมค์อินเตอร์